แรงปะเนี่ย อย่าว่าแบบอย่าว่าสร้างความรุนแรงแล้วไอ้อะไรนะ TikTok บล็อกผมเถอะ พี่ท็อปผมด้านข้างชี้อ่ารู้แล้วครับผมให้มันชี้ไปเถอะเรื่องของผม <laughs> นารารู้จักคนชื่อกระต่ายไหมกระต่ายไหนอีกเนอกบันนี้ครับ ต่ายที่ผมรู้จักก็น่าจะมีแค่ต่ายอรไทยนะครับตอนนี้ <laughs> น้องกระต่ายพันนิกาอย่างเงี้ยครับผมรู้จัก วันนี้ผมกลับบ้านไปผมจะได้ไปหาพี่เฟยด้วยครับ วันนี้จะกลับไปหาพี่เฟยไปหาแม่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอนหยอกกับพี่เฟยให้ดูครับ
สวัสดีค่ะ
วิ สวัสดีครับเต้า เข้ามาหาหน่อยเร็วกำลังกำลังไลฟ์ TikTok อยู่พอดีไหม
ว่าเขาจะขอลงเนี่ย
มีสาวมาหาทุกคน มีสาวแอบมาหา
โอ้โห วันนี้ไลฟ์สดเนาะ
เขาไลฟ์ TikTok ด้วยเนี่ย
โอ้โห
เขาลองไลฟ์ดูอ่ะเต้า ดีไหม
เขาได้ยินว่าเขาได้ยินข่าวว่าเต็นท์พระเอกของกินเยอะไง เขาก็เลยแอบมา
นี่ไงแม่แม่ทำกับข้าวมาฝากเลย ยังไงมันเป็นยังไงนั่งเต็นท์กลางมันมันทนความคิดถึงไม่ไหวเลยเหรอได้ไงครับ
คิดถึงมากไงก็เลย
แน่เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ขึ้นฉากไปหอมแก้มกันแล้วเนี่ย
ยังไม่ขึ้นร้องเพลงเลยเนาะ
เอาเหรอ น่ะ
แอบมาหาไง
ใช่
ถ้าถ้าแบบ ไม่ได้มาหานานแล้วก็เลยมาหา
พี่แต้วไม่มาหาผมนานมากครับ
ตัวเองก็ไม่ไปเหมือนกัน
<laughs> เนี่ย
เอาคือน่ารักแท้
พี่แต้วมันจะทนความคิดถึงผมไม่ไหวขนาดนี้เหรอครับถามความรู้สึกดิ
คิดถึงมาก คิดถึงมาก
นั่งอยู่เต็นท์กลางคงแบบโอ้เมื่อไหร่จะถึงฉากฉากลำเรื่องเองเนาะ
แล้วแล้ว
โคตรหลงตัวเองเอาจริง อาหารว่างผมเยอะพี่แต้วผมบอกพี่แต้วแล้ว
มาหาของกินดิ
อาหารว่างเยอะไง แต้วสุกัญญาน่ารักมาก นานๆจะเห็นพี่แต้วบุกเต็นท์เอาพี่แต้วอาจจะมาเต็นท์ผมทุกวันก็ได้แต่ผมไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังไง
เออไม่ได้ไลฟ์ไง เออ
พี่แต้ว
บ่อย
พี่แต้วยืนยันทุกคนให้ให้ฟังหน่อยเขาบอกว่าผมอะตัวผมหอมมาจริงไหม
หอมมากหอมจริง
ขอหน้าเมื่อกี้ใหม่
หอมจริงจริง
เออพี่แต้วยืนยันแล้วนะทุกคน
จริง
คำว่าไอ้เต้าตัวหอมอะพี่แต้วเป็นคนตั้งให้นะฉายาเนี่ย
ใช่ ไม่ไม่ให้ทุกคนพิสูจน์นะว่าพี่แต้วพิสูจน์คนเดียวก็พอ
คน โอเคพี่แต้วคนอื่นเขาก็หอมทุกคนน่ะทำไมพี่แต้วถึงให้ผมว่าไอ้เต้าตัวหอมคนเดียว
หอมไม่ที่ที่ให้ฉายาว่าไอ้เต้าตัวหอมก็คือแบบหอมแบบหอมติดตัวเลยติดตัวเราน่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้
เวลาเรากอดอย่างเงี้ย
อ๋อก่อนยังไงนะก่อนอย่างนี้
กอดอย่างเงี้ย
เอาก่อนอย่างนี้อ๋อเดี๋ยวพี่แต้ว กล้องล้ม
กอดอย่างเงี้ยเวลากอดเงี้ย
เนี่ย
เนี้ยก็จะกลิ่นก็จะติดตัวเราไปเลย
น้ำหอมน้ำหอมฉีดไหมทีเนี้ย
ฮะ
น้ำหอมพี่แต้วขึ้นลำไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยทีเนี้ย
ง่ายเพราะว่าเดี๋ยวไปกอดอย่างนี้แล้วก็หอมติดตัวเลย
น่ารักเนาะ จริง เขาชอบมาหยอดความน่ารักให้ผมอย่างเงี้ยดู
ก็ได้ดอกแค่บินกันทีเดียวกอดกันนี่นี่แหละ ไม่ได้กินกับเขา
เนี่ยเต้าเขามีหมูทอดแล้วก็มีอะไรไม่รู้แม่แม่จากที่นี่แหละทำมาฝาก
เขาแอบมาหาก่อนไงเขามาดูแบบมาดูต้นทางก่อน
ดู
อ๋อคือไลฟ์สดบ่อยแท้ช่วงนี้น่ะ
น่ารักไหมล่ะ
เป็นดาว TikTok แท้ช่วงนี้
เขาเป็นดาว TikTok อยากให้คนแบบติดตามช่อง TikTok เพิ่มไงครับเพราะว่าแบบช่อง TikTok แบบผู้ติดตามยังไม่เยอะอะไรเงี้ย ก็อยากให้คนมาติดตามช่อง TikTok เพิ่มเยอะ
เขาไลฟ์ไม่ได้ทำไมเต้าไลฟ์ได้เขาไม่มีสัญญาณเลยนะใช่
ๆใช่ไหม เออแปลกแล้ววันเนี้ย
ตัวเองอยู่ไกลเพื่อนหรือเปล่าก็เลยไม่แย่งสัญญาณ
ผมว่า ผมว่าน่าผมน่าจะเป็นอะไรเป็นคนที่แปลกๆเพื่อนแปลกฝูงเขาวันไหนที่คนอื่นเขาไลฟ์ได้ผมจะทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่เหมือนพี่หน่อยนะพี่หน่อยไลฟ์
<laughs> หรออ๋อผมต้องไปอยู่กับพี่หน่อยแล้วกันนะ
พี่หน่อยไลฟ์ได้ตลอดเวลา
พี่แต้วจะย้ายมาอยู่ข้างเต็นท์พี่ท็อปได้ไงถ้าเกิดย้ายมาอยู่ด้วยกันนะไม่ต้องเป็นอันทำอะไรแล้วแต่ละวันอ่ะ
ใช่ตกฉากด้วย
<laughs> ตกฉากด้วย
เพราะว่าข้าจะโซกัน
<laughs> มีแต่คนอยากรู้เสื้อผมใช้น้ำหอมอะไรอ่ะ จากที่ผมไปดูมาที่ทุกคนคอมเมนต์อ่ะไม่มีอะไรถูกสักอันเลย
เคยเคยบอกยังว่าใช้น้ำหอมอะไร
ยังไม่เคยบอกเลยว่าใช้น้ำหอมอะไร
หอมจริง เนี่ยหอม
ยังมีคนส่งไอ้เต้าหมีน้อยให้ด้วยเต้า
เดี๋ยวตอนไหนจะเปลี่ยนชุดก่อน
เพลงอ่า โอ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 นะ
อะไรโอ
เพลง Ford Ranger ไงครับ
โอ เอ็นดูเนาะ เอ็นดูเอ็นดู รีวิวอะไรน่ะ
ไหนรีวิวไหนอ่ะ
ตกฉากก็ไม่เป็นไรวะสัน
รีวิวร้านเต้นอะไรนะร้านเต้นคืออะไร น้ำหอมทอมสวดพนะล่าสุดโอเค เดี๋ยวผมไปไอ้เต้าทอมมันก็ได้ครับ
มีหอ ไม่ใช่จะได้ทำแบรนด์ของตัวเองแล้วเหรอ ถ้าตัวหอมขนาดเนี้ย
ผม ผมคิดนะผมว่าผมจะทำน้ำหอมของผม
จริง เขาจะอุดหนุนคนแรกเลยนะ ไม่ไม่ไม่อุดหนุนดีกว่าเดี๋ยวมากอดเต้าแล้วก็หอมไปเลยอืมไม่ต้องไม่ต้อง
มากอดเอาเนาะ ถ้าเกิดผมทำน้ำหอมจะมีคนซื้อผมปะ
ถามดิถามมีคนจะมีคนซื้อไหม
เตงถ้าเกิดว่าทำน้ำหอมเตงซื้อปะ
เพลงไหน
ไม่รู้ว่าทำอะไร คิด
ถ้าเขามานี่คนลดปะเนี่ย
ฮะ
คนลดลงไหม
ไม่ก็ประมาณนี้เขาไลฟ์สด TikTok
อุ้ยได้น้องหมีอีกแล้ว
เขาไลฟ์สด TikTok คนดูประมาณนี้เอง
ได้ของขวัญเยอะมาก
ขอบคุณของขวัญนะครับ
เต้าได้ปลาวานไหมปลาวานกับเครื่องบินอะ
ได้กระบาวานอยู่
ได้เครื่องบินไหม
ไม่ได้
เนี่ยเขาส่งเครื่องบินมาให้ทุกคนส่งเครื่องบินมานะ
เครื่องบินมันหลายบาทเหรอเต้า
ใช่ได้เยอะ
ประวานก็เยอะใช่ไหม
ใช่เวลาไปกรุงเทพจะได้ไม่ต้องซื้อตั๋วไงได้เครื่องบินเยอะ
เนาะได้เครื่องบินไปเลย
รีวิวเลยค่ะเขาบอก
ฝันดีเด้อผู้ใดไปนอนก็ได้ วันที่แปดเจอกันทุ่งจังหัน ทุ่งกลางหันหรือทุ่งจังหันนะ ดูกาวติดคนตายังติดตาผมอยู่เลย เป็นสิวตรงเนี้ย
ของกินอยู่ตรงนี้แต่เราก็ไม่สนใจของกินแล้วตอนเนี้ย
ของกินอยู่ตรง
สนใจเจ้าของ ต้าทำขาตั้งกล้องหล่นเหรอเมื่อกี้
ใช่ครับ ขาตั้งกล้องของพี่เทนด้วยนะไม่ใช่ของผมด้วยนะ
ก็ไม่ได้กวนนานไงก็เลยอยากมากวน
ไม่กลัวหรอกมาหาเนี่ยแหละคิดถึงไง
คิดถึงมาก คิดถึงข้างบนกับคิดถึงข้างล่างไม่เหมือนกันนะ ข้างบนเราก็ได้กอดแต่ข้างล่างไม่ได้กอดเลย
สิคล้องมาลัยบายแก้มคนนี้หรือเปล่าเนี่ยที่คล้องที่คล้องมาลัยผมแล้วบายแก้มผมอ่ะ
เมื่อวานอาจจะจะเล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้ฟัง
เหตุการณ์อะไรครับ
เข้าฉากลำแล้วทีนี้ มันจะมีจังหวะที่จับแก้มใช่ไหมแล้วจังหวะเมื่อวานเราไม่จับแก้ม
อ่า
เพื่อนก็บอกว่าอ้าวทำไมวันนี้เต้าไม่จับหน้าเขาคนว่า
<laughs> ผมก็นึกว่าเออหน้าผมเปื้อนหรือสกปรกอะไรหรือเปล่าไง
เออก็เลยได้จับซะ
พี่ อ่า พี่เดียวก็เลยบายแก้มผม
ก็เลยได้บ่าย ฝากหอมแก้มพระเอกหน่อยเดี๋ยวไปหอมข้างบน
มีแต่คน โอ้ย
พ่อเรียก ฮะ พ่อเรียก เรียกเดาบอก ใช่พ่อเรียก
ไปจ้ะพ่อพ่อเอเรียกแล้วจ้ะ
เออพ่อเรียกเขาอะ ไปแล้วนะ
สู้ๆนะ โชคดีนะ จุ๊บจุ๊บ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาเอาของกินนะ
บ๊ายบาย โอเคครับ เมื่อไหร่จะไปพัทยา คิวงานระเบียบเหมือนจะไม่มีพัทยาเลยทุกคน อยากไปท็อปไลน์ทุกวันเลยถ้าเกิดพี่ไลฟ์ทุกวันจะเข้ามาดูทุกวันไหมล่ะ หืม พรุ่งนี้ว่าจะเอาพี่เฟ้ยมาลำด้วยนะ คิดว่าเต็นท์ผมจะมุ่นไหม คิดว่าเต็นท์ผมจะเต็นท์ผมซิมุ่นมาเอาผมว่าคันว่าเอาพี่เฟ้ยมาลำน้ำเนี่ย นี่ขอบคุณเต้าหมาน้อยครับขอบคุณ ไอติมด้วยครับ โคเลยงานพัทยาเหมือน คิวงานระเบียบเหมือนจะไม่มีพัทยานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พี่ไนท์จากบุรีรัมย์ครับผม ชบ้า เอาเฟ้ยขึ้นเวทียังไงไม่ได้ครับ น้องเฟ้ยต่อให้น้องน่ารักขนาดไหนน้องก็ยังเป็นแบบเป็นสุนัขเป็นหมานะครับเขาไม่ให้ขึ้นเวทีอันทรงเกียรติเวทีทำมาหากิน <laughs> ขอบคุณหมวกครับ กินกาแฟ สีลิปเหรอครับ ลิปตัวนี้ตอนที่ใส่ร้องเพลงผมใช้ตัวนี้ครับผม โอ้ไม่อยากโชว์ <laughs> เดี๋ยวเช็ดแป๊บนึงก่อนอยากอาย มันเปื้อนนะครับแล้วน้องก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะพูดถึงไง น้องก็ออกงานมาตั้งกี่ร้อยงานแล้วนะ เนี่ยครับผมใช้ลิปตัวนี้ครับ อ่าเบอร์เบอร์ศูนย์สี่ครับ Deep Nude นะครับของของน้องฉัดนะครับ นี่เห็นไหมสีนี้ครับ ลิปนูดครับ ของน้องของแบรนด์น้องฉัดนะครับ ตัวนี้นะครับทาร้องเพลงแทบจะไม่อ่าไม่ไม่ต้องทาลิปกลอสเลย เพราะว่าทาไปปุ๊บเขาจะมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับ น้องเขาจะมีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวอยู่แล้ว ลิปส่วนลิปตอนลำเหรอครับลิปตอนลำผมใช้ตัวนี้ครับ ลิปตอนลำใช้อ่าใช้ลิป อ่าใช้แม็ก ใช้แม็กครับ เบอร์ไหนเขาดูยังไงวะ <laughs> จักเบอร์อะไรไม่รู้ครับ แล้วก็ตามด้วยลิปกลอส ตัวนี้ของบ๊อบบี้บาวครับ ทำให้ปากเราวาวมากขึ้นครับ อ่ะนักรีวิวแล้วหนึ่งแม่ไม่ใช่อะไร เขาคุณถามมาผมก็ตอบมา Eye Shadow คืออะไรอ่ะ หรือ Eye Shadow Eye Shadow คืออะไรทีนี่ ขีดตาหรอหรืออะไร เออนะมัน Eyeliner นี่ พี่นาราแต่งหน้าด้วย อย่ามาแกล้งชมผมผมแต่งหน้ามักง่ายมากผมบอกเลย ใช่ครับผมแต่งหน้าเองนะ อย่าทุกคน ผมแต่งหน้าแล้วผมเซ็ตผมเองครับ อย่าคิดว่าทุกคนอย่าบอกว่าทุกคนคิดว่าผมมา อ่าแต่งจ้างช่างแต่งหน้าทุกวันนะ โอ้ไม่ไหวนะครับอย่างนั้นน่ะ สอนแต่งหน้าหน่อย <laughs> ผมน่าจะสอนใครไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเองยังเอาจะเอาไม่รอดเลยครับ จะไปขอลายเซ็นอยู่นะอามาครับ อ๋อที่ทับเปลือกตาเหรอ ไม่เอาดีกว่า แต่อยากอาย นึกว่าพ่อเอจ้างช่างให้โอ้ย ทุกคน ใจเย็นๆครับแค่พ่อต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างในทุกวันมันก็หนักแล้วนะครับ และที่สำคัญเลยคือ แต่งเองนี่นี่แหละมัน เรารู้หน้าตัวเองไงประเด็นอ่ะเราแต่งทุกวัน นอกจากจะเป็นโอกาสพิเศษถ่าย เอ็ม วี ถ่ายอะไรเงี้ยเราต้องการความเป๊ะเงี้ยเราก็จะ จ้างช่างซึ่งช่างประจำผมก็คือพี่อั๋นนั่นแหละ อยากมีรูปคู่ไว้ติดฝาบ้านดี <laughs> เอาดีๆ เอา อย่าเพิ่งไปไหนนะ ถือไลฟ์สดรอผมแป๊บนึงเดี๋ยว ผมเปลี่ยนชุดแป๊บ เปลี่ยนชุดร้องเพลงแป๊บนึง อย่าหนีเขาไปไหนนะรอเขาก่อน